สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับช่างเสือนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทาสีรั้วกำแพงบ้านเองกันนะครับ รั้วกำแพงบ้านนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าโชว์นะครับ ความเป็นบ้านของเรานะครับ ถ้ากำแพงบ้านมันดูแบบดูเสื่อมดูโทรมก็คงดูไม่สวยแน่นอนนะครับ อย่างกำแพงบ้านนะครับของเพื่อนช่างเสือนะครับ เห็นว่านะครับมันก็จะเริ่มแบบ เริ่มเก่าเริ่มเสื่อมสภาพและมีปูนตรงปูนแตกปูนร้าวนะครับ มีคราบสิ่งสกปรกดูแล้วบ้านมันดูหมองมันดูแบบไม่เหมาะเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสดีครับช่างเสือก็เลยจะมา สอนนะครับ การทาสีรั้วกำแพงบ้านว่าจะทายังไงแล้วเริ่มต้นยังไงและจบยังไง วันนี้ครบเลยนะครับครับสำหรับขั้นตอนการทาสีบ้านนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามขั้นตอนด้วยกันคือหนึ่งเทพื้นผิวสองทาสีรองพื้นและสามทาสีจริงนะครับสำหรับการเทพื้นผิวนะครับทำอะไรบ้างก็อย่างเช่นนะครับ ถ้านะครับ กำแพงเก่าเนี่ยนะครับ มีสีเอ่อมีสีที่มันเสื่อมสภาพนะครับเราก็ใช้เกียงเนี่ยขูดแซะออกก่อนนะครับจากนั้นครับมาเช็คฟิล์มสีของตัวกำแพงเดิมนะครับ ว่าสีเสื่อมสภาพมากน้อยแค่ไหนโดยการใช้มือลูบดูนะครับ ถ้ามือลูบไปแล้วนะครับ มีคราบขาวๆติดมือเหมือนฝุ่นเหมือนแป้งนั่นแสดงว่าสีเนี่ยเสื่อมสภาพมากๆ อันนี้ควรที่จะต้องใช้สายยางฉีดน้ำล้างนะครับ ใช้แปรงสกอตไบรท์ช่วยขัดนะครับ แล้วรอให้แห้งหนึ่งวันเราค่อยทาสีรองพื้น แต่สำหรับเคสนี้ครับถ้าเกิดลองลูบดูปุ๊บนะครับ ไม่มีคราบขาวๆติดมือ ไม่มีแบบคราบแป้งติดมือ นั่นแสดงว่าสียังไม่เสื่อมสภาพนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้เป็นผ้านะครับ ชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดก็ได้ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ พอเราเช็ดเสร็จปุ๊บนะครับ เราค่อยมาทาสีรองพื้นอ่ะเดี๋ยวช่างเสือทำให้ดูเลยละกันนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเลยครับ ก็ใช้เกียงนะครับขูดแซะนะครับ พวกเศษทรายเศษดินนะครับ ที่มันติดตามกำแพงนะครับ นะฮะ นะครับก็ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับใช้ผ้านะครับ เช็ด ทำความสะอาด นะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนการเทพื้นผิว ไปไงครับ ดูง่ายมาก ดูง่ายมากดูชิลมากเลยนะครับ ขั้นต่อไปคือขั้นตอนการทาสีรองพื้น ไปไปดูกัน ครับ หลังจากที่เรานะครับเทพื้นผิวเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการทาสีรองพื้นนะครับ ขั้นตอนการเลือกทาไอ้ขั้นตอนการเลือกสีรองพื้นนะครับ เราต้องก่อนเลยว่าสีเนี่ยมันเสื่อมสภาพไหม อย่างขั้นตอนแรกคือสีไม่เสื่อมเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นครับสีรองพื้นที่ใช้เนี่ยใช้เป็นสีรองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำก็ได้ รองพื้นเก่าสูตรน้ำดียังไงดีตรงที่ว่านะครับเป็นสีที่มันกลิ่นอ่อน นะครับแล้วนะครับไม่ทำลายเขาเรียกว่า ไม่ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ย มาบ่นเราทีหลังว่าเฮ้ยทำไมเราทาสีมันเหม็นจังเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับอย่าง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 ทางตัวอย่างที่กำแพงบ้านอันนี้นะครับก็คือ เป็นทาวน์เฮาส์เนาะเพื่อนบ้านอยู่ติดติดกันเนี่ยนะครับถ้าแบบเราทาสีมันมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเพื่อนๆคงจะบ่นแน่นอนนะครับช่างเสือก็เลยเลือกเป็นสีน้ำปูนเก่าสูตรน้ำแทนนะครับ สีน้ำปูนเก่าสูตรน้ำไม่พอนะครับยังเลือกเป็นสีน้ำปูนเก่าสูตรน้ำนะครับที่เป็นสีขาวด้วยนะครับเพราะสีขาวดียังไงดีตรงที่ว่ามันจะกลบสีเดิมเนี่ยให้มิดก่อนแล้วเราเวลาเราทาสีจริงเนี่ยมันจะทาขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะมามาทาสีรองพื้นเลยอ่ะลืมบอกว่าสีรองพื้นที่ช่างเสือใช้เป็นรุ่นนี้ครับ toa Hydro Quick Primer สีรองพื้นปูนเก่า สีสูตรน้ำสีขาวนะครับมาทากันเลยนะครับ นะครับ มันขึ้นเป็นสีขาวนะครับกลบอันเดิมมิดเลยนะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับช่างเสือนะครับก็ได้ทาสีรองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำ toa Hydro Quick Primer ไปแล้วนะครับจำนวนหนึ่งรอบนะครับก็เห็นว่านะครับสีเดิมสีรองพื้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะกลบพื้นผิวเดิมนะครับค่อนข้างจะดีแต่ถามว่ากลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่กลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับแต่นะครับเราก็ทิ้งให้นะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแล้วเราค่อยทาสีจริงได้ อ่าแค่เสือลืมบอกนะว่านะครับสีรองพื้นหนึ่งแกลลอนนะครับจะสามารถนะครับทาได้พื้นที่ประมาณสามสิบห้าตารางเมตร สามสิบถึงสามสิบห้า ตารางเมตรครับแล้วแต่ว่าการดูดซึมของพื้นผิวเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะโอเค ก็เปิดทางสีนะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับช่างเสือเลือกเฉดสีออกประมาณออกแถวโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเนาะ การใช้งานนะครับจริงๆแล้วตัวเนี้ยสีตัวเนี้ยไม่ต้องมันไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ผสมน้ำปุ๊บมันกลิ้งอาจจะหนืดไปหน่อยนะครับก็อาจจะผสมผสมน้ำเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ นี่ก็เทสีออกมาก่อน นะครับ โอเคแล้วเติมน้ำสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ อันนี้ช่างเสือเลือกเป็นแบบเป็นสีชนิดเนียนนะครับ อันนี้น้ำถึงจะดูกิ้งเยอะนะครับ ไม่ได้ดูเร็วๆหน่อย เป็นไงครับทาเที่ยวเดียวก็เหมือนจะกลบแล้วนะครับเนี่ย แต่จริงๆแล้วควรที่จะทาสีสองเที่ยวนะนะครับห้ามทาสีเที่ยวเดียวเพราะฟิล์มสีจะบางเกินไปนะครับ นะครับเป็นไงฮะ สีทาง่ายทาเนียนนะครับ เนาะก็เดี๋ยวช่างเสือขอตัวไปทาสีต่อก่อนแล้วกันนะครับเราจะทาเสร็จปุ๊บค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วกันนะฮะโอเคครับไป ครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับช่างเสือนะก็ทำการทาสีจริงเที่ยวแรกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่านะครับ สีนะครับที่เราช่างเสือทารอบนี้นะจะเห็นว่านะครับมันยังกลบพื้นผิวเดิมได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ยังเห็นเป็นแบบขาวๆกระดำกระด่างก็คือเห็นในส่วนของพื้นผิวเดิมอ่ะที่เป็นสีรองพื้นนะครับเพราะฉะนั้นการทาสีนะครับเราควรที่จะต้องทานะต่ำๆเนี่ยสองรอบนะครับก็ระหว่างรอบควรรอให้แห้งประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแล้วก็มาทาสีรอบที่สองนะครับพอทาสีเสร็จปุ๊บก็คือจบเลยนะครับก็ได้กำแพงที่สวยงามนะครับอันนี้ก็เราต้องรอก่อนสักสองสามชั่วโมงแล้วมาทาสีที่ที่สองกันนะครับไปเดี๋ยวเราเราจะรอดูนะครับว่ารอบสองเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้นะครับช่างเสือก็ทำการทาสีจริงที่ที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับดูสวยงามไหมครับ จะเห็นว่านะครับการทาสีรั้วบ้านเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับขอแค่ให้เข้าใจในส่วนของคอนเซปต์การทาสีนะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ว่าควรใช้เป็นสีตัวไหนอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับช่างเสือหวังว่านะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้ทักษะนะครับ ในการทาสีรั้วเองแล้วนะครับใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามช่างเสือครับได้เลยนะครับช่างเสือยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ช่างเสือขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ